สวัสดีค่ะ วันนี้กับใบคาชะนีมีกล้ามนะคะ วันนี้ใบคาจะมาสอนทุกคนทำเมนูไก่ปั่น Shake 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 ซึ่งตอนนี้กำลังเป็นกระแสอยู่เราก็ต้องเกาะกระแสนะคะ เพื่อลองทำชิมดูว่ามันแบบอร่อยหรือว่าแย่เหมือนที่เขาพูดจริง ๆ หรือเปล่านะคะ ข้อดีของไก่ปั่นนะคะ คือเขาเป็นโปรตีนที่ดูดซึมช้า เพราะว่าอะมิโนกรดอะมิโนของเขาเนี่ยจะเป็น chain ยาวนะคะ เมื่อเทียบกับโปรตีนที่มาเป็นผงนะคะ ซึ่งเวลาในการดูดซึมเนี่ยประมาณ หก ชั่วโมง ฉะนั้นหมายความว่าคุณกินเที่ยง ถ้าคุณยังไม่ออกกำลังกายภายในเนี่ยสมมติ สามโมงไปค่อยไปยิม มันก็ยังเหมือนกับได้เอาไปใช้ได้อยู่นะคะ แล้วก็มันถ้าหมดเวลาดูดซึมปุ๊บเขาก็จะสะสมเป็นไขมันใช่ไหมเราก็ไม่ได้อยากต้องการให้มันเป็นอย่างนั้นนะคะ ข้อสองนะคะ ราคาถูกเนาะ เพราะว่าอกไก่โลนึงเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท หรือถ้าจะกินเป็นอกไก่ปลอดสารนะคะ ก็ยังถูกอยู่ดี ก็จะตกโลนึงประมาณ สองร้อย บาท ซึ่งกินได้หลายมื้อนะคะ ข้อสามนะคะ หาซื้อง่ายค่ะ เพราะว่าคุณจะเดินไปทางไหนก็สามารถที่จะซื้ออกไก่นะคะได้เนาะ ข้อสี่นะคะ คุณค่าทางอาหารค่ะ เพราะว่าอกไก่เนี่ยนับว่าเป็น whole food นะคะ ก็คือเป็นอาหารที่ยังอยู่ในรูปของตัวมันเองอยู่ ยังไม่ได้เหมือนกับโดนเอาอันนั้นออกเอาอันนี้เพิ่มเข้าไป ก็จะมีคุณค่าทางอาหารที่สูงกว่า เพราะว่าเป็นอาหารสดนะคะ ข้อห้านะคะ ในการทำเนี่ยคุณสามารถแอดอะไรใส่เข้าไปก็ได้ ตรงนี้สำคัญนะ อย่างถ้าไปคากินไก่ปั่นนะคะ ก็จะใส่พวกผักใบเขียวเข้าไปด้วย ก็คือมันเทียบเท่ากับเรากินสลัดไก่หนึ่งจานเลยทีเดียว แล้วก็จะใส่พวกผลไม้ตระกูลเบอร์รี่เข้าไป ไม่ก็ผลไม้ที่น้ำตาลน้อย เช่นแอปเปิ้ลฝรั่งนะคะ ก็คือเรากินสลัดไก่ใส่ผลไม้ คุณได้ทั้งโปรตีน ทั้งแร่ธาตุ แล้วก็วิตามินครบเลยนะคะ ทีนี้เพื่อนๆก็จะเกิดคำถามว่าแล้วทำไมต้องกินไก่ปั่นนะคะ จะบอกก่อนเลยว่าการกินไก่ปั่นเนี่ยมันไม่ได้แบบว่าวิเศษวิโสอะไร เมื่อเทียบกับเรากินไก่ปกติใช่ไหม แต่ว่าสำหรับคนที่มีเวลาในการเตรียมอาหารน้อยใช่ไหมคะ การที่เราจะทำปรุงไก่ธรรมดาให้มันอร่อย มันก็จะต้องใช้เอาไปผัด เอาไปไหนจะหั่นผักหั่นกระเทียม ใส่เครื่องปรุง มันก็กินเวลานะคะ แล้วบางทีเราต้องเพิ่มโซเดียม เพิ่มน้ำตาลเข้าไปนะคะ แต่เมื่อเทียบกับถ้าเราเอาไก่มาปั่นแล้วดื่ม หนึ่งคือเราจะไม่ต้องใส่โซเดียมเพิ่ม สอง เราไม่ต้องใส่น้ำมันเพิ่มใช่ไหมคะ เราก็สามารถควบคุมแคลอรี่ได้สำหรับใครที่อยู่ในเฟสการไดเอทเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันเร็วนะคะ ไม่ต้องเก็บล้างด้วย เพราะว่าคุณมีแค่โถปั่นโถหนึ่ง คุณโยนทุกอย่างเข้าไปแล้วก็จบเลย กินตอนไหนก็ตอนที่คุณกินข้าวนั่นแหละค่ะ หรือถ้าสำหรับใครที่ไม่ได้กำลังจะลดน้ำหนักเคร่งครัดอะไรนะคะ ก็กินเป็นเหมือนกับ มื้อมื้อเสริมจากมื้อหลักกินอาหารปกติที่คุณกินนะคะ แต่ลดปริมาณลงแล้วก็เพิ่มอกไก่ปั่นเข้าไปนะคะ คุณก็จะได้โปรตีนที่เป็น lean protein นะคะ แล้ววันนี้นะคะ baika มีโปรตีนอกไก่ปั่นที่ทำได้ง่ายๆ และที่สำคัญอร่อยดื่มได้จริงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ส่วนผสมของเราก็จะมี อกไก่ดิบ สองร้อยห้าสิบ กรัม นำไปทำสุกด้วยการต้ม จากนั้นฉีกเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อให้ปั่นง่ายค่ะ ข้าวโอ๊ต สามสิบ กรัม นมวัวแบบออร์แกนิก สี่ร้อย กรัม ลูกเกดดำ สิบเก้า กรัม แอปเปิ้ลผลเล็ก หนึ่งผล ผักโขม หนึ่งกำมือ ปั่นให้เข้ากัน แค่นี้คุณก็จะได้อกไก่ปั่นแสนอร่อยแล้วค่ะ สุดท้ายเพิ่มความอร่อยด้วยกราโนล่า ลูกเกดดำ และก็น้ำแข็งสักหนึ่งกำมือนะคะ
เพียงเท่านี้นะคะ ท่านก็จะได้ไก่ปั่น หนึ่ง อี เอ สำหรับทานได้ สอง มื้อนะคะ หรือว่าจะทาน สอง คนก็ได้ baika ก็จะกินตอนนี้มื้อหนึ่ง แล้วก็เก็บใส่กล่องไว้ แล้วก็พกใส่รถนะคะ อีกประมาณ สี่ ชั่วโมงก็จะกินอีกมื้อหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะชะนีมีกล้ามก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะติดตาม baika ได้ที่ Facebook ชะนีมีกล้าม ไอ จี แล้วก็ YouTube ตามตรงนี้เลย บ๊ายบาย
ตอนนี้เราก็อยู่บ้านพี่เฟิร์นที่โกดัง <laughs>
ตอนนี้นะคะได้เวลาใช้กล้ามเดลทอยด์ของคุณทุบน้ำแข็งค่ะ ซึ่งนะคะน้ำแข็งของเราเนี่ยก็คือน้ำแข็งออร์แกนิก เอ้ยไม่ใช่
น้ำแข็งออร์แกนิก
ต้องออร์แกนิกไปยันน้ำแข็งเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
ก็เป็นน้ำที่ไม่ผ่านการเจือปน
น้ำที่ปลูกโดยวิถีธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมออกไปข้างนอก เพื่อจะได้ไม่กันไม่ทำลายบ้านเขา มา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 แล้วก็เป็นแบบนั่งอยู่ที่พื้นนั่งแบบนึกออกไหมเหมือนมนุษย์ยกหินอะแล้วก็ตะโกนมานะ
ว่าไปดูดิ ทำอะไรวะ
นั่งแบบนั่งเงี้ย แล้วก็
ไม่ค่ะทำอะไรอ่ะ
อ๋อทุบน้ำแข็ง แม่งโคตรเถื่อนเอ้ยไม่ใช่ละ
นี่ที่เบคามีกล้ามเพราะทุบน้ำแข็ง
ใช่ โอเค ได้แล้วนะคะน้ำแข็งใสของเรา